เขาว่านี่คือสิ่งที่หญิงพยายามจะบอกไงว่าบางอย่างบางครั้งอะสิ่งที่ผู้หญิงเซนส์ของผู้หญิงที่มันรู้สึกอะ
อืม
มันมีนะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความรู้สึกนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยเลยเชื่อ
ตกลงเชื่อแล้วใช่ไหม
ก็ยังไม่เต็มร้อยครับ 80%
เห็นเป็นผู้ชายที่ก็ดูเงียบๆนิ่งๆแต่เห็นบอกว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนพอสมควร
โอ้ยเกรี้ยวกราด
จริงเหรอ
ในบางเวลา
ในบางเวลา
แต่ดูไม่รู้เลยนะคะดูเป็นคนนิ่งๆยิ้ม
คือปกติถ้าคนอื่นก็จะเป็นแบบคนอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยพี่ตุลจะเป็นคนที่แบบไม่อารมณ์ร้อนนะคะสิ่งที่ทำให้เขาแปลงร่างได้ก็คือการสตาร์ทรถปึ้งขับรถปุ๊บเปลี่ยนอย่างนี้เลย
ๆค่ะค่ะ เหรอ
เป็นคนขับรถเร็วอ่ะ
ขับรถเร็ว
ไม่เร็ว
ขับรถใจร้อน ขับรถใจร้อนเนี่ยเถียง ขับรถใจร้อน
อย่าเถียงเดี๋ยวผิดศีลนะ
เป็นคนใจร้อนกับเรื่องขับรถ
ขับรถใจร้อนหมายความไงอารมณ์เสียกับรอบๆข้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะจน
อ่ะลองถามเรารู้ตัวไหมว่าเราเป็นคนใจร้อน ยอมรับป่ะ
ตอนขับรถนะครับ
เท่านั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตอนอื่นไม่หงุดหงิดไม่
ตอนอื่นคือ
ปี๊ดไหมเป็นคนปี๊ดบ้างไหม
เป็นคนโกรธง่ายแต่ว่าไม่แบบไม่แสดงอาการ
อืม
อืม
โกรธง่ายหายเร็ว
อืม
ค่ะ
จะแบบโอเคมาจากที่สีหน้าจะมีบ้างจับหน้าเหวี่ยงอะไรครับ
อืมไม่มีบ้างมี
อันนี้คือเหตุการณ์ปกติครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะแบบปี๊ดแล้วก็แบบมันก็จะหายแต่ว่าอย่างเวลาขับรถเนี่ยคือแบบเหมือนแบบขับช้าอยู่เลนขวาครับ
อืม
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 อันเนี้ยคือแบบ
ค่ะ
มันแบบมันปี๊ดแล้วมันไม่ค่อยลงเท่าไหร่มัน
ไม่แล
อุ้ยยิ่ง้ค่ะ
วเวลาปี๊ดเราทำอะไรปี๊ดเหรอหรือว่า
ไม่ครับ
ไม่ ทำไมวันนี้ขับรถกันแบบนี้เนี่ยแต่ก็จะมีคำพื้นเมืองขึ้นมานิดนึง
อืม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 
ก็จะคอยแบบอ๋อ ลองคิดดูว่าถ้าแม่เขาป่วยอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบ
ให้มองโลกอีกแบบ
พยายามมองโลกอีกแบบหนึ่งคือถ้าเขาแบบโอ๊ยทำไมขับช้า
อืม
ตกใจไหมตอนแรกที่เราเห็นมุมนี้ของเขา
ขนาดเนี้ย ตกใจเหมือนกันแต่เขาก็เห็นในมุมที่เขาตกใจเราเยอะเหมือนกัน
แปลว่าแบบ
ว่าต่างตกใจในบางมุม
ใช่ใช่บางคนจะมีมุมที่เราต่างคนต่างคนต่างตกใจอะไรเงี้ย
เห็นทุกวันเลยตอนเย็นล้างหน้า
คิดว่าสาเหตุมันมาจากอะไรคะทุกทีก็ดูอารมณ์ดีอารมณ์เย็นแต่พออยู่หลังพวงมาลัยปั๊บเป็นอีกแบบ
อันนี้เคยคุยกันเรื่องนี้ครับแล้วก็วันนั้นเหมือน
ค่ะค่ะ
นั่งคุยกับคุณแม่อยู่ด้วยแหละคุณแม่บอกเองเลยบอกว่าอ๋ออันนี้ได้จากแม่มา
แม่พี่ตุลนะ
เพราะว่า
แม่เกด
คุณแม่เป็นคนสอนขับรถครับตั้งแต่แบบม
อ๋อ
.2 เนี่ยเพราะว่าตัวสูงแต่เด็กพอสูงได้แบบเหยียบคันเร่งได้แม่ก็บอกมาลองขับก็เลยซึมซับวิธีการขับรถเหมือนคุณแม่มา
แปลว่าคุณแม่สอนเรื่องการด่าด้วย
คือ เวลาเรานั่งรถแล้วคุณแม่ขับอะครับคุณแม่ก็จะแบบ ไปตามคุณแม่แล้วก็แบบจำว่าอ๋อถ้าเจอแบบนี้เราต้องทำแบบนี้นะ
อย่าโบยแม่ค่ะ
เรียนรู้เอาไม่ใช่หรอ
เพราะเราเป็นตัวเราค่ะ
ความรักมันเป็นเรื่องคนสองคนเนอะแต่การจะเดินหน้าต่อไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยมันต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แค่คนสองคน
ค่ะ
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายของเราในตอนแรกๆก็เหมือนจะไม่เห็นด้วยในความรัก
ใช่